มาสูงค้ามาสูงพี่น้องได้ดังเสียง <c oughs> มาสูงพี่น้องแห่งการยันเมืองและเมืองไทยดังเสียงกูโก้ค่ะเนาะวันมาในก็ที่มาซับแรงนี้ล้านนี้ข่าวลีที่มาหมอกปันพี่น้องแห่งการของค่ะดังเสียงกูโกเนเนออ้เนี่ยบพรว่าในในออฟฟิศใหญ่ในประชุมใหญ่เขาลาดนี้มาลองวัดไว้ค่ะเนาะลองวัดไว้อันจะเจอ,อ ตกหล่นไว้อันเป็นวัดสีม่วงบัานสะบัดซีม่วงอันนั้นก็วัดก่อสร้างวัดวัดทหารวัดสชิมผู้ใช่ไหมครเนาะอันตกหล่นไว้อันขาดมาปีสองปีสองสามปีใช่ไหมครัเนาะอ่าก้างในเขาก็มีเขา่ามีตื้อตั้งก็เปิดอ่าโควโิดโควิดสิบเก้าในเห็นไหมในเมืองมันโฮมสูงเขาก็ย้อนในเมืองไทยผู้ขุยขุนลงในเมืองไทยที่ต่อบอรันไล่ไหมคหร,ออรัเนาะถ้าต่อบนไลัยเนี่ย เพราะว่ากบพืชซื้นอ่ะอันสัตว์ที่มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอันหอกมือในเมืองไทยลายอันมือในเมืองมาลัยเนี่ยก็าสามีดังน้ำขนาดนัยเออกบพืชอาจจะอยู่อยากกินยากเนี่ยเขาก็ลงองจุ่มในเมืองมาลัยย้อนดังจอยเทียมหรือในเมืองไทยคุหลาบในเมืองไทยเนี่ยกบพืชอันไหนหนึ่งเขาอาจไรมีมาปงตินแห็ดดังวัดวัดอันเก่าๆค่ะเนาะอ่าวัดวัดอันเก่าๆอ่าเพวามีปลาอ่าอินทองสุกเนาะอินทองสุกเสยินเนี่ยเนาะเขาบอกวาม แต่บอกว่าเนื้อหม่ h ฮ n นนั่นขนาดนี้ยเนื้อจือเสียนหม่กว่าเนื้อเฮาวเนื้เขาเนาะที่พอมีจำนวนขึ้นแค่มมีก็ผเดินทางไรอ่นะผมมาปวงตีนแฮลูกไทยพวกไว้แฮอ่าก็สปอร์ตสีม่วงกอลีสีเหลี่ยมกอลีาอันนั้นเขาดขึ้นมาเปลี่ยนโมดเปลี่ยนเหลี่ยมมันโมดเปลี่ยนให้เป็นสีสีเขียวเนาะให้เป็นเป็นสีอายก่อนเนาะที่มาเปลี่ยนมันให้เป็นสีเขียวโมดโมดในแฮก็ต้องขึ้นต่อบรเหารการอะไรต่อวีซ่ามันมาปลาไล่เนี่ย ติเป็นมันเหลี่ยมซั่นไดค่ะเนาะเดี๋ยวราคากากขันได้เด้อติอยู่ประมาณหมอกประมาณ13,500จังไดค่ะเนาะอ่าบ่อยากอย่าทางร้อยเหตุการทางตั้ววีซ่านะอันนี้ก็ก็เบอร์ว่ามีนําสิทธิดนัคซึนเข้าสาวสเลมจะเลยว่าหวังตัวเองติเฮ็ดเฮ็ดติซึนคือในเพชรติแล้วก็อําไดว่าผู้ใหญ่จ่วยแชร์ว่าให้ให้พี่น้องเฮียงกันซื้ออันเอาวัดว่า8เหตุตกรถซั่นนั่นถ้าเข้าโตหลายพันสิหลายเนาะเฮาก็บ่ได้ฮู้เอ่อเฮาก็บ่ได้ตันเฮ็ดซึ้งเปิ้นได้เฮาค้าจ่วยกันแชร์อีกนึงเนาะอันนี้ บอกว่าเพราะว่าค่าวเขาทำรัฐเหรียญรัฐแปลนัยก็ค่าวก็ตกขอบเต็มหมดแล้วเนาะลองการเฮ็ดว่าเฮ็ดว่าในขาวก็เฮ็ดมาเต็มหมดแล้วในถนนเฟซบุ๊กคอมเมนต์ทางสิอันเขาเฮ็ดมาในี่ก็เฮ็ดมาตั้งหนมอันบินอะไรกบอะไรมาตั้งหนำค่ะเนาะถามเลยค่ะเนาะอันในปีสองยี่สิบเก้าอันนั้นว่านั้น่าบินต่ออะไรในขาสามารถตอบบันไหลเมื่อขาดปีสองยี่สิบเก้าด้วยในค้ายังตอบบันไหลอันเดียวก่อนเนี่ยก็มีตั้งหนำค่ะเนาะอ่าก็เป็นใจวันแซบบันอีนึงในใจบันอันเนี่อันลองลีข่าวลีในข้าถูกลีใจเันแซบบัน พิ่นอ่าสามารถเฮ็ดไลสามารถยืนเรื่องมันไว้ไลอ่าแต่ว่าเฮาคาดสิใคยืนที่พก็ทําบางที่ยืนที่เฮาก็เป็นทางที่ยืนที่เพินก็เป็นทางที่แล้วก็คันถูกกันว่าหงกันเมืองใตนก็เลยมันถูกได้ยืนกันขนเนาะเออในนั้นมันได้ปักอ่าติ๊กเดงอําไลจ้ว่าดียืนที่ละดีเเฮ็ดปนนอําไลจ้างคน้เอาอยู่ที่เปียวจ้นก็อันเครฮู้ฮูในคือว่ามันมีวัดวัดวาจาอันตกหลนมาอันยําอยู่เมืองไทยมา อันลองใหญ่ในพวกมีวิเอ่อทรอสามแปดมันอันนั้นพวกมีทรอสามแปดในยิงขี้เข้มค่ะยิงขี้เข้มพวกมีทรอสามแปดในมันเฮ็ดง่ายไหลไวค่ะเนาะทรอสามแปดเนาะมีมาบ่งอินตีนแฮเพราะว่ามีทรอสามแปดได้มาบ่งดีนหนึ่งโลก็ไรค่ะเนาะแค่มาฟังเท่านั้นเนาะแค่มาตัวมึงมันค่ะเนาะเอาขาเอาไปซะไหนแฮก็เข้าขาเจอกันแฉ่จอกันบองใจมีหังหุ้วดีบองมันไหนก็ต้องถามมันในเฟซบุ๊กค่ะเขาใจเลี้ยงเลี้ยบไปมันใหม่ ค่นเนาะอันนั้นก็โทรมาหมายเฟงศูนย์แปดศูนย์สี่สองหกสองศูนย์สี่แปดไลทโทรมาถามสอบถามฟรีค่ะเนาะสอบถามเลยให้ปรึกษาความแนะนําความต่างผู้หันในลัฐนี้ใส่ยาวยย่อให้ในรัฐนี้เป็นพี่น้องใต้กูปกโกอยู่ไหนก็เพราะฉะนั้น <c oughs> ว่าเขามีว่าเขามีะะบัตรบรดดไว้อ่าอันเก่ามันขาดมากปีสองปีเพราะว่ายังมีน้าม,มันมีสามันอันเก่ามันมีหลักฐานมันไว้เนี่ยเาสามารถติดต่อทั้งหมด นอกจากเว้นว่าอันเป็นการท่องเที่ยวสองเดือนสามเดือนต่อหนึ่ง่อนั่นแต่เขาขำภาพนันเด่นตอกไลค่ะเนาะอ่าปอะวัิศาสตร์ในอันยามเป็นเบอร์โทรศัพท์แปดมากขึ้นยามเป็นประธบทชิงงวงมากขึ้นยามเป็นวัตถานว่าแค้มก่อสร้าง,งได้ในมากขึนน้นในเนาะว่าเป็นสี่เหลี่ยมที่มุดอายุึือมุดอายุมดยุมดซี่หนึ่งก่ต่อะไรสามารถตอกอะไรมุดมีมีรูปถ่ายพวกไว้ยราขมาบ่งตินเนาะแคเข้มบางแห้งันน้งอันแหลมเก่าในาะอ่าทรศัพท์แปดนั่นคือเข้มปฏิดดต่อมันเป็น สีไอเนทเฮ็ดบ่าทำงานบันคันเนาะอ่มีนายจ้างในก็ได้ิกาเอาคอยบันในบริษัทเท่าก็หลายกว่เนาะเพราะจเสื่มีนายจ้างในก็ลงมันตัวดีน้ำอีนึงตรงนู้บอร์นายจ้างนั่นนั้นในทางเลยเอาค่ะจอยกันแช่ใหญ่ๆน้ำๆจอยกันก็แรกก็แช่อีนึงค่นเนาะมาสูงค่ะอันนี้ก็มาฝากถึงข่าวกันตาพี่น้องแห่งการท่างค่ะเนาะอําไม่ว่าเอาหน้าเอาดาตัดตัวตัวเก่าเฮ็ดอําใจอค่ะอําเฮ็ดว่าเฮ็ดว่าเขาก็อยู่ไลรกินไรอ่ะคันเนาะเออเราได้เพราะว่า เขาเห็นในเพราะว่าถามด้วยดีพกักรุยเพราะว่าเขาเห็นในราคามันก่าในเฮ็ดีเปิดคำว่งเพราะว่ามันถูกให้เห็ตดีเข้าในก็ยินดีค่ะบในสุนค้า